กราบสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ มาพบมาเจอกัน กับแอดวิไลนะครับมาในคลิปนี้นะครับ ทางแอดวิไลครับ มีตัวเลขแนวทางครับของแม่นิดกทมครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน นะครับ งวดที่ผ่านมาครับนี่คือหลักฐานงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ สามสองตรงๆนะครับ คุณแม่ เน้นให้ถือตัวกันเลยนะครับสามสอง สามสองตรงๆเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับนี่คือหนึ่งในสิบห้าสำนักที่แตกตรงๆนะครับสิบห้าสำนักนะครับงวดที่ผ่านมา อ่าก็มีคอมเมนต์นะครับว่า อ่าแม่นหลังออกนะครับเพิ่นว่าอยู่มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับอ่าแม่นหลังออกว่าซั่น สงสัยเพิ่นจะบ่ได้เบิ่งทางช่องเฮานะครับ อ่า แม่นหลังออกครับบ่ได้แม่นหลังออกนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นรู้ดีที่ติดตามประจำอ่าบ่ว่ากันนะครับเพิ่นบ่เห็น นะครับเพิ่นบ่ได้เบิ่ง อ่าเพิ่นก็เลยได้เว้าไปตามความเว้าเพิ่นความคิดเพิ่น นะครับ แอดวิไลทำคลิปนะครับไม่เคยปรุงแต่งตัวเลขแนวทางนะครับให้มาแบบใดนำเสนอแบบนั้นเขาคือว่าเขา นะครับ เราจะไปโกหก เพื่อประโยชน์อะไรนะครับบ่มีความหมายสำหรับแอดวิไลคำโกหก นะครับไม่มีในสมองด้วย เขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับแต่ละสำนักที่ส่งมาให้แอดวิไลนะครับเขาเฮาก็ว่าเขาหลุดก็ว่าหลุด นะครับบ่รู้ว่าเพิ่นคิดจังไดสำหรับคอมเมนต์นั้นนะครับ อ่า แม่นหลังออกเพิ่นว่าอ่ะก็บ่ว่ากันนะครับอืม แต่ว่าการโกหกมันไม่มีในสมองของแอดวิไลจริงๆนะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับสำหรับชุดล่างของแม่นิดกทมนะครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจนะครับอ่าคุณแม่นิดด้วยนะครับให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำ เริ่มจากหลักสิบนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับเริ่มจากหลักสิบ อ่ากันก่อนนะครับหลักสิบนะครับ เขียนตามเลยนะครับ หลักสิบ งวดนี้แม่นิดได้มาที่ อ่าหนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับนี่คือหลักสิบ หลักสิบ ต่อไปครับหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ อ่าสคริปต์เก่าก็โซ่ให้เบิ่งแล้วนะครับสามสองตรงๆอ่าหลักหน่วยครับได้มาที่ หก ศูนย์ สี่หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะเขียนท่านนะครับ เขียนตามเลยนะครับ ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบน อ่า เพราะว่าหลักฐานเขาก็อ้างอิงไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้แคปหน้าจอพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง อ่าเบิ้งให้ดีนะครับเป็นล่างนะครับ อาชุดจับคู่งวดนี้นะครับแม่นิดได้มาสิบคู่นะครับ แต่ว่ามือนี้นะครับแม่นิดยังบ่เน้นย้ำให้นะครับงวดที่ผ่านมาได้เก้าชุด อ่างวดนี้ได้สิบชุดนะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกนะครับคือ หกหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก แม่นิดก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวรอชุดเน้นย้ำนะครับต่อไปครับ เจ็ดสี่ ต่อไปครับ เจ็ดศูนย์ ต่อไปครับ ห้าสี่ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับ ต่อไปครับ สี่ศูนย์ สองสี่ ต่อไปครับสองคู่สุดท้ายคือ สี่ หนึ่ง สี่ เก้าครับอ่าเรียบร้อยนี่คือ ย้ำคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นชุดเต็มเดี๋ยวแม่นิดนะครับทรงสุด อ่า เน้นย้ำมาให้นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้นะครับอ่าแคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่เลยนะครับ อ่านี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ อ่าคือสิชัดเจนอยู่นะครับแคปหน้าจอพร้อมกัน นะครับ แนวทางแม่นิดกทมครับเบิ้งให้ดีนะครับสายมือคืองวดที่ผ่านมานะครับสามสองตรงๆนะครับอ่างวดนี้นะครับสิบหกพฤศจิกายนขวามือนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะทวนตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันอีกรอบเพื่อความชัดเจนเพื่อความเข้าใจอ่าหลักสิบนะครับแม่นิดกทมได้มาที่ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็ หลักหน่วยนะครับ อ่า หลักสิบหนึ่งห้าเจ็ดหลักหน่วยครับ คือ หก ศูนย์สี่ นะครับหกศูนย์สี่ นะครับนะหกศูนย์สี่ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเห็นตัวเลขแนวทางนะครับ อ่า นี่คือ เป็นชุดเต็มอยู่นะครับมีหกหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ ห้าสี่ สี่ศูนย์ สองสี่ สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับ มีสิบชุดนะครับวันนี้งวดที่ผ่านมามีเก้าชุด งวดนี้มีสิบชุด อาจังใดแม่นี่ก็ส่งมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะเน้นย้ำให้นะครับจะเน้นย้ำให้อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามให้กำลังแรงใจนะครับนักคำนวณจากสำนักต่างๆ นะครับที่แอดวิไลนำมาเสนอเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อาเลขดับเซียนดื้อด้านนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้นะครับยังเลขดับยังเซียนดื้อด้านนะครับยังบ่ลง อ่าดับพ่อกล้วยปล่อยไปแล้วดับล่างนะครับ แล้วก็ชุดดับของแม่นิดกทมก็ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าคงเหลือ อ่า เลขดับของ เซียนดื้อด้านนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลเช็คเบิง ดับล่างพ่อกล้วยปล่อยไปแล้ว ดับล่างแม่นิดก็ปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ เอฟ ซี กับคอมเมนต์รอคอยกันอยู่เดี๋ยวทางเอฟไลจะติดต่อไปหาปูว่า ปูว่างบออยากสัมผัสสดๆปูนะครับสำหรับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบ นะครับเพราะว่าปูยังพอมีเวลาให้สัมผัสสดๆอยู่ นะครับเดี๋ยวจังใดก็ติดต่อปูไปอีกรอบหนึ่งเอาคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวทางเอ็มไลติดตามให้ทุกสำนักแล้วก็มีคอมเมนต์ว่ารอสุดสรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักนะครับหลายอยู่ แอดวิไลสรุปให้คือเก่าเหมือนเดิมครับโอเคได้แน่นอนเดี๋ยวไก่วันหวยออกจาก ก่อนจาก สองสาม วันนะครับแอดวิไลจะสรุปให้ อาคลิปนี้จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีไม่แห้ง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ